สวัสดีค่ะ วันนี้คุณสาหร่าย ส่งงานมาให้พี่ปลาใส่จุกให้นะคะ จุกนี้ ใส่จุกนะคะนี่ใส่จุกร้อยห้าสิบค่ะ แต่ถ้าลูกค้า เอ่อไม่มีงานสั่งเพิ่มลูกค้าต้องใส่ค่ารถให้ด้วยนะคะห้าสิบบาทก็เป็นสองร้อยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าส่งพร้อมงานที่จะสั่งของพี่ปลาก็ไม่มีค่าส่งนะคะ อันนี้ค่าจุกนะคะ อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นจุกเงินนะ แต่ลูกค้าต้องมีแบบอย่างนี้นะคะ มีรูมีช่องอย่างนี้นะ แต่งานส่วนมากพี่ปลาจะ ดี ไอ วาย ถ้าถ้าทำไม่ได้พี่ปลาก็จะไม่ไม่ไม่ทำให้ลูกค้า อันนี้ลูกค้าส่งมาใส่ ใส่จุกนะคะร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่าจุก นะคะ แล้วก็ เส้นนี้นะ เส้นนี้งานของพี่ปลานะคะ แต่พี่ปลาเพิ่มหินให้ลูกค้านะ แต่พี่ปลาไม่ได้คิดไง ลูกค้าอยากได้สวมหัวได้ ทีนี้พี่ปลาไปคิดค่าไหล่ตรงเนี้ย ค่าไหล่ตรงเนี้ย นี่นี่หนึ่งร้อยบาทนะคะ คิดค่าไหล่ เส้นนี้พี่ปลาไม่คิดค่าร้อยนะ คิดแค่ค่าไหล่ แล้วก็อะไรอันนี้ที่ที่เป็นของพี่ปลานะ ลูกค้าบอกเอ่อ ใช้ไปแล้วมันมันหลวม พอหลวมแล้วลูกค้า ลูกค้าบอกคุณปลาบีบให้ถาวรเลยไม่ให้แบบดึงออกมาได้ก็ใช้ครีมนะ ครีมนะ ใช้ครีมนะ ครีมบีบบีบบีบตรงนี้เลยนะคะ ครีมบีบไปเลยนะคะ บีบให้แน่นเลยนะ แต่ถ้า ครีมเราอยากปลดล็อกได้อะนะ เราก็คีบแล้วก็ให้มัน หนีบให้มันปลดล็อกได้นะ อันนี้คือพี่ปาบอกเทคนิคลูกค้านะอ่ะทีนี้พอใช้ครีมบีบเข้าไปมันก็ไม่สามารถดึงได้ แต่ลูกค้าเอาไป ลูกค้ามีห่วงลูกค้าเอาไปสวมได้เลยนะคะ อันนี้ไปสวมแล้วก็แขวนพระได้เลย อันนี้เป็นงานของพี่ปลาที่ลูกค้าซื้อไปนะ เอ่อตัวตะขอก็ยังสวยเหมือนเดิม ลูกค้าใส่แล้วลูกค้าอย่าลืมล้างบ้างนะ ล้างล้างล้างหินอะ ล้างหินให้สะอาดอะค่ะ เพราะลูกค้าจะไม่ไม่ไม่ได้ล้างหินไง พอไม่ได้ล้างหินตัวระหว่างตัวนี้มันมันจะขึ้นขึ้นสีดำๆเนาะ ลูกค้าล้างกับสไลด์นะ ล้างกับสไลด์ให้เรียบร้อยเลยลูกค้า ไม่จำเป็น แต่ถ้าตัวนี้ดำอะ สมมติตัวนี้ดำ เอ่อ ลูกค้าเห็นไอตัวน้ำยาของวิปลาใช่ไหม จุ่มอย่างนี้เลยลูกค้าจุ่มอย่างนี้เลย แล้วเขาก็จะขาวนะคะ แต่ตัวนี้พี่ปลารอยหนีบหนีบหนีบนิดนึงไม่เป็นไรนะคุณสาหร่ายไม่เป็นไรเนาะ หนีบหนีบตัวนั้นอะครีมอะ อ่ะ แล้วก็ลูกค้าก็คุณปลาคะ ส่งงานมาให้คุณปลาทำสองเส้น ก็คือพี่ปลาทำอันนี้พี่พี่ปลาไม่อยากคิดแพงไง เพราะถ้าใช้ตัวอย่างเงี้ย มันสองร้อยห้าสิบใช่ไหม บวกกับค่านี้ก็ หนึ่งร้อยเป็นสามร้อยห้าสิบ แต่ชุดนี้พี่ปลาคิดไปสองร้อยห้าสิบนะ ถ้าถ้างานอย่างนี้นะ ค่าร้อยพร้อมตะขอ นี่นี่มันเป็นหินลูกค้านะ ค่าร้อยพร้อมตะขออย่างเงี้ยสองร้อยห้าสิบ ลูกค้าส่งงานมาให้พี่ปลาทำได้นะอ่าหินของลูกค้านะไม่ใช่หินพี่ปลาสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบนะ แล้วแต่งานนะ อืม อันนี้พี่ปลาก็ ห่วงห่วงนี้พี่ปลาก็ซื้อมาร้อยหนึ่งพี่ปลาก็คิดร้อยหนึ่งไม่ได้คิดแพงนะคะ แล้วก็อันนี้ พี่ปลาคิดไปสองร้อยห้าสิบเส้นนี้ นี่หินของลูกค้านะอ่ะพี่ปลาก็แต่พี่ปลาจะรับงานลูกค้าพี่ปลานะไม่ไม่รับลูกค้านอกนะที่ไม่เคยอุดหนุนพี่ปลานะเพราะว่าอะไรเราไม่รู้ใจยังไม่รู้ใจเพราะเราไม่รู้ว่าเขาส่งของอะไรเนี่ยอย่างหินเนี่ยเห็นไหมถ้าเราซื้อเนี่ยมันจะราคามูลค่าลูกค้าไว้ใจพี่ปลาลูกค้าส่งให้ให้พี่ปลาทำให้แต่พี่ปลาก็ไม่ได้ คิดอยากได้ของของลูกค้าอะไรเงี้ยก็ทำให้ลูกค้าอันนี้ชุดนี้สามร้อยห้าสิบนะ อันนี้สองร้อยห้าสิบนี้หนึ่งร้อยก็เป็นสามร้อยห้าสิบนะนะพี่ปลาคิดค่าอะไรให้ลูกค้าแล้วแต่นะคะเพราะว่าบางงานอ่ะนี้พี่ปลาคิดค่าอะไรเพราะอะไรตอนนี้มันมาแพงอะค่ะลูกค้านะคะอืมอันนี้พี่ปลาคิดไปสามสามร้อยห้าสิบนะชุดนี้นะคะพี่ปลาก็ทำงานให้ลูกค้าสิทธิ์วันนี้พี่ปลาก็เตรียมส่งงานให้ลูกค้านะคะนี่ ขอบคุณมากนะคะคุณสาหร่ายที่ไว้ใจพี่ปลา